สวัสดีครับ สวัสดีกัน วันนี้นะครับ สวัสดีคุณยุ้ย วังสะพุงนะครับ วังสะพุงนี่อยู่ไหน ไม่รู้นะ อยู่เมืองเลยหรือเปล่าวังสะพุง ถ้า จำวังสะพุงหรือวังสะพานอะวังสะพุงนะ คุณยุ้ยนะครับ ส่งดวงมาเกิดวันที่ 5 กรกฎาคม 2531 ปีมะโรงอายุ 32 ปีวันอังคารนะครับ อายุ 32 ผู้หญิงควรระวังตัวให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าพระราหูเข้า นะครับ เรื่องของราหูเข้าพระเสาร์แทรกนี่อันตราย คือมันไม่ดีมันก็จะมีเรื่องร้อนเนื้อร้อนตัวร้อนใจนะครับ คือเรื่องเดือดร้อน มันมาจากญาติพี่น้องด้วยนะครับ ญาติพี่น้องนำเรื่องอยู่ๆก็ คือ ประมาณว่า ความเดือดร้อนในสิ่งที่เราไม่ได้สร้างเนี่ย มันมักจะมาหาเราให้เราเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องที่เราไม่ได้ก่อนะครับ ในเรื่องของพระราหูเนี่ย ถ้าเกิดพระราหูมันเข้านะ ก็เดี๋ยวไปแก้เอาไม่รู้ว่าคุณยุ้ยตอนนี้พักอยู่ ถ้าแถวกรุงเทพไปเจออาจารย์ที่ คูบอน 27 นะคุณยุ้ย แล้วก็ถ้า อยู่บริเวณ นอกเมืองก็วันธรรมดามาเจออาจารย์ได้ที่อ่างทองนะ ส่วนถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ไปเจออาจารย์ที่กรุงเทพแล้วกัน เดี๋ยวอาจารย์ทำ พิธีแก้ให้นะครับ ทีนี้ ในพรหมชาติเนี่ย อายุ 32 ปีถ้าเป็นเพศหญิงเนี่ยนะ ถ้าเต็ม 32 พอดีเนี่ย ก็จะตกพระราหูพอดี เรื่องเดือดร้อนเรื่องทุกข์ใจอะไรเนี่ยมันจะลุมเล้าคุณยุ้ยเลยเนี่ยเพิ่งจะเข้าด้วย เพราะว่าเพิ่งจะ เมื่อ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเกิดใช่ไหมก็อายุเต็ม 32 ปี ก็เบื้องต้นก็ไป ถวายสังฆทานก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมีเวลาว่างก็มาอาบน้ำมนต์ที่อาจารย์ได้นะ คุณยุ้ย แต่ ส่งวันเดือนปีเกิดมาให้อาจารย์ทางข้อความทางแชทนะ อาจารย์ก็เลยไม่ได้ถามกลับไปว่าพักอาศัยอยู่ไหน ถ้าคุณยุ้ย เดี๋ยวคุณยุ้ยก็ดูวิดีโอนี้แล้วก็คุณยุ้ยก็มีอะไรเพิ่มเติมจะสอบถามอาจารย์เพิ่มก็สอบถามมาได้นะ อาจารย์ไม่ได้พิมพ์นะ เพราะว่า เวลาที่จะมานั่งพิมพ์มันค่อนข้างน้อยก็เลยพูดดูให้สดๆไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูวงจรชีวิตของคุณยุ้ยเนี่ย เอาปีนี้เลยแล้วกันเนี่ย ปีที่คุณยุ้ยจะเต็ม 32 เนี่ยนะ อายุ 32 นะ อาจารย์นั่งไล่ให้ดูแล้วนะ ทีนี้ อายุ32ปีเนี่ยคุณยุ้ยจะโดดเด่นเรื่องของโรคภัยนะ โรคภัยคู่ครองถ้าคุณยุ้ยมีคู่ครองแล้วเนี่ยไม่ว่าตัวคุณยุ้ยเองหรือว่าคู่ครองเองเนี่ยจะมีแต่ เรื่องของสุขภาพระวังสุขภาพให้ดีนะคุณยุ้ยนะเพราะว่าโรคภัยมันเด่นมากเลยในปีนี้ แต่พอมาชนกันกับพรหมชาตินะคุณยุ้ยก็ต้องระวังเพราะว่าความเดือดร้อนในเรื่องของรวมๆของครอบครัวเนี่ย มันก็มีทุกครอบครัวแหละแต่ว่าคุณยุ้ยจะ สู้มันไปได้อย่างไรคือเราดูไปเนี่ยเพื่อเป็นการเป็นไกด์ในการประคับประคองชีวิตเรานะไม่ใช่ว่าดูไปเพื่อให้เกิดวิตกกังวล แต่ว่าถ้าใครที่ดูไปเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีวิธีแก้ไขให้ ทีนี้ของคุณยุ้ยหลักๆเนี่ยปีนี้ให้คุณยุ้ยระวังเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพคู่ครอง วาสนาแต่วาสนาคุณยุ้ย ไม่มากนักนะครับเป็นคนเกิดมาไม่ค่อยมีวาสนา ก็หมายถึงว่าคนที่เขามีวาสนาเนี่ยเกิดมาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเขาอาจจะมีทรัพย์สมบัติอะไรที่เขาทิ้งไว้ให้อันนั้นก็คือเรียกว่าคนที่เกิดมามีวาสนาถูกไหมแต่ถ้าเกิดคนที่เกิดมามีบุญมีวาสนามันต่างกัน แต่ละคนแต่ว่าของคุณยุ้ยเนี่ย วาสนาคุณยุ้ยตกแค่เลข3มันก็เลยไม่มากนักแต่ก็ไม่ถึงกับน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นในช่วงอายุ32ปีของคุณยุ้ยเนี่ยคุณยุ้ยควรจะระวังเรื่องสุขภาพให้มากในปีนี้แล้วก็คู่ครองของคุณยุ้ยถ้ามี ถ้าไม่มีก็ยังไม่เป็นไร แต่ถ้ามีก็ควรที่จะระวังทั้งคู่เพราะว่า มันเด่นด้วยกันทั้งคู่ในเรื่องของคู่ครองและโรคภัยนะ <coughs> ต่อไป เมื่อคุณยุ้ยอายุพ้น32ปีไปแล้วนะคุณยุ้ยจะเริ่มมีความสุขขึ้น แต่ความสุขเนี้ยเกิดขึ้นจากตัวเองนะไม่ได้มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะคุณยุ้ยนะ คุณยุ้ยก็ดูแล้วก็พิจารณาเอาว่าพอเราผ่านเกณฑ์นี้ไปแล้วเนี่ยเราควรจะ ประคับประคองชีวิตเรายังไงนะ ผมก็จะดูให้เป็นไกด์ไลน์ให้ อายุ33ปีคุณยุ้ยไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับ ไปอายุ34 33แล้วก็ไป34คุณยุ้ยจะ เริ่ม เขาเรียกอะไรเริ่มถ้าคนจากคนไม่มีเนี่ยก็เริ่มมาเรียกว่ารวยขึ้น รวยขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงอายุ34ปีเนี่ยถ้าคุณยุ้ยมีงานหรือกิจการที่คุณยุ้ยมองไว้เนี่ย ควรแก่การลงทุนในช่วงนี้ นะครับช่วงทรัพย์และการงานเนี่ยมันสัมพันธ์กันแล้วก็ตกในเลขสูงตกในเลข7ถึง8เนี่ยเพราะฉะนั้นมันโดดเด่นเรื่องของทรัพย์และเงินทองการงานของคุณยุ้ยจะโดดเด่นในปีนี้มาก นะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนก็ ไม่มีความเสี่ยงแต่คุณยุ้ยก็ต้องมีความเขาเรียกอะไรถ้าการทำงานมันจะต้องมี ประสบการณ์ในด้านงานของคุณยุ้ยนะผมก็ไม่ทราบว่าคุณยุ้ยทำงานอะไรนะ ก็คุณยุ้ยก็ไปพิจารณาเอา ทีนี้ ในปี34เนี่ยพอคุณยุ้ยเข้า35คุณยุ้ยต้องระวังตัวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ดวงพรหมชาติของคุณยุ้ยเนี่ยมันมาตกคนคอขาดอีกรอบหนึ่ง ใช่ไหมเพราะว่าในปี32เนี่ยคุณยุ้ยตก พระราหูตกพระราหูนะ พระราหูไม่ดีนะคุณยุ้ยนะแล้วก็มา35คุณยุ้ยตกคนคอขาด อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ได้ถึงเสียชีวิตนะคุณยุ้ยนะ ก็ต้องระวังไว้หรือจะอาจจะป่วยหนักแล้วก็เรื่องของลาภยศก็ยังเด่นอยู่ในปีอายุ35ก็ยังมีลาภมีแต่ว่ามันจะมีเคราะห์หนักเคราะห์ใหญ่เข้ามานะคุณยุ้ยระวังตัวนะ ทีนี้คุณยุ้ยไประวังตัวอีกทีก็ในย่างปี36เรื่องของ ลาภยศมันไม่มีแล้วนะคุณยุ้ยมันหยุดที่35นะแต่ว่าธุรกิจการงานใดๆที่คุณยุ้ยได้ดำเนินการไว้นะมันก็จะสืบเนื่องไปเป็นผลผลิตออกดอกออกผลไปเรื่อยแต่คุณยุ้ยต้องระวังเรื่องหายนะ หายนะเนี่ยอาจจะมากับการงานที่คุณยุ้ยทำ อายุ36ปีเนี่ยคุณยุ้ยเด่นเรื่องหายนะมากเลยนะขึ้นตัวเลขมาเลข11เลยนะถือว่าสูงแล้วนะคุณยุ้ย เรื่องหายนะคุณยุ้ยต้องระวังนะครับ อายุ36ปีเนี่ยระหว่าง 4-5 ปีไปเนี่ยคุณยุ้ยก็มีเกณฑ์ที่จะ ประคองชีวิตนะส่วนในปีนี้ คุณยุ้ยตก พระราหูเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาจะว่างมาหาอาจารย์ก็ได้หรือจะ ไปหาพระก็ได้ก็แล้วแต่คุณยุ้ยสะดวกนะแต่ถ้ามาหาอาจารย์อาจารย์ก็จะแนะนำให้ด้วยว่า จะทำยังไงด้วยนะวิธีแก้ไขนะ อายุ32ปีนะคุณยุ้ย ระวังตัวแล้วก็ไประวังตัวอีกทีหนึ่งก็ปี36นะเน้นๆเลยนะ36นี่ ความหายนะนี่โดดเด่นมากเลยอาจจะเรื่องของการลงทุนถ้าคุณยุ้ยทำธุรกิจไม่ว่าการงานใดๆควรที่จะชะลอไว้ก่อนนะครับอายุ36ปีนะคุณยุ้ยนะ ผมไม่แนะนำให้คุณยุ้ยเสี่ยงนะครับเพราะว่า บางทีเรื่องของธุรกิจกับ โชคชะตาเนี่ย มันพลิกผันกันแค่นิดเดียวนะ พลิกแค่นิดเดียวนะมันอาจจะ ล่วงลงมาโดยที่ ไม่ต้องมานั่งถามตัวเองเลยว่าเฮ้ยทำไมมันถึงได้ล่วงอยู่ๆมันก็ล่วงตุ๊บลงมาเลยอย่างเงี้ยคุณยุ้ยต้องระวังปีนี้ให้ดีที่สุดนะ ต่อไป37 38 38 38ก็ดีนะคุณยุ้ยก็เด่นเรื่องทรัพย์เรื่องการงานดวงชะตาในเกณฑ์รวมๆของคุณยุ้ยก็ สูงอยู่ไม่ต่ำหรอก มีต่ำแค่ญาติพี่น้องแค่นั้นเองคุณยุ้ยคุณยุ้ยเป็นคนญาติน้อยนะไม่ค่อยมีญาติอุปถัมภ์คุณหรอก เพราะว่าญาติกับวาสนามันน้อยมากญาติคุณยุ้ยมีแค่เลขหนึ่ง ญาติน้อยก็ดีไม่เปลืองนะคุณยุ้ยนะมีญาติเยอะมันก็เปลืองเยอะ <laughs> ทีนี้37 38คุณยุ้ยก็ดี39 39ก็ดีได้เพื่อนอุปถัมภ์นะ39ปี40ตกยาก ก็โอเครวมๆนะครับคุณยุ้ย ตามรวมๆที่คุณยุ้ยต้องระวังก็อย่างที่ผมกล่าวไปนั่นแหละทีนี้นอกจากนี้แล้วคุณยุ้ยมีอะไรจะถามเพิ่มเติมเรื่องของความรัก ความรักความสุขคุณยุ้ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับไม่ถึงกระโดดเด่น บริวารบุตรที่จะทำให้คุณยุ้ย ดูดีขึ้นดูมีสตังค์ขึ้นก็อยู่กลางๆไม่ถึงกับว่าต่ำถ้าเลขของบริวารมันต่ำเนี่ยคุณยุ้ยต้องระวังเรื่องบุตรที่จะทำสร้างความหายนะให้กับคุณยุ้ยนะแต่ว่าอันนี้อยู่เลขกลางๆก็ถือว่า ไม่โชคร้ายนะโชคดี ความสุขก็อยู่กลางๆนะครับคุณยุ้ยมีอะไรเพิ่มเติมถามอาจารย์ได้ทางข้อความนะ โอเคไหมคุณยุ้ย นะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้เพิ่มเติมแล้วกับคุณยุ้ยอยากจะทราบอะไรเพิ่มเติมนะ โอเคก็ขอสวัสดีคุณยุ้ยเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามเพจทุกๆคนนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายแวะหาอาจารย์ได้นะครับที่ คูบอน27แยก48นะครับเสาร์อาทิตย์อาจารย์จะประจำอยู่ที่สำนักที่กรุงเทพนะครับแล้วก็วันธรรมดาอาจารย์จะอยู่ สำนักที่อ่างทองนี่นะครับอยู่แสวงหาอยู่วัดใกล้ๆกับวัดวังน้ำเย็นนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไม่ได้มาสักไม่ได้มา อะไรผ่านมาก็แวะมาคุยกันได้นะครับมีน้ำเย็นๆให้กินฟรีนะครับโอเคสวัสดีครับ